คุณผู้ชมคะ 14 พฤษภาคมเมื่อวานนี้เป็นวันเลือกตั้งของ2ประเทศในโลกนะคะ ก็คือตุรกีและประเทศไทย ซึ่งก็ถูกจับตามองอย่างมากทั้งโดยสื่อในประเทศและสื่อต่างประเทศ เป็นการตัดสินของประชาชนของสองประเทศที่ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ ว่าจะให้ผู้นำที่ทำหน้าที่ อยู่แล้วอยู่ต่อไป หรือว่าจะเลือกผู้นำคนใหม่ค่ะ มาดูกันที่ตุรกีก่อนค่ะ ประธานาธิบดีรีเซป เทยิป เออร์ดวนแห่งประเทศตุรกีในช่วงเวลานี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าหลังจากทำหน้าที่มา 20 ปีแล้วจะได้ครองตำแหน่งผู้นำต่อไปหรือไม่ เพราะว่าผลการเลือกตั้งยังไม่ชี้ขาด และประธานาธิบดีเออร์ดวนก็ไม่ได้เสียงสนับสนุนถึง 50% นะคะ หมายความว่าก็จะต้องมีการเลือกตั้งครั้งที่ 2 สำหรับตุรกีค่ะ ของไทยค่ะเมื่อวานนี้ผลการเลือกตั้งก็ออกมาแล้วนะคะว่าพรรคก้าวไกลภายใต้การนำของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คว้าชัยชนะได้เสียงมากที่สุดทั้งสสแบบเขตและสสบัญชีรายชื่อนะคะผลการนับคะแนนของกกต.ล่าสุดได้ไปทั้งหมด 152 เสียงค่ะ และในช่วงเช้าวันนี้คุณพิธาก็ได้แถลงเพื่อเตรียมความพร้อมระบุถึงความพร้อมในการเป็นนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ
นี่ครับว่าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ นี่คือการ น้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน พลิกขั้วเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิมในการจัดตั้ง รัฐบาลนะครับและผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ของคนไทยทุกคนนะครับพร้อมที่จะฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและความคิดเห็นที่แตกต่างจะทำให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นในอนาคต
พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แถลงว่าเตรียมที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยและพรรคเป็นธรรมนะคะรวมกันก็จะได้เสียง309เสียงโดยระบุว่าเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก การเลือกตั้งในไทยครั้งนี้ถูกจับตามองอย่างมากจากสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลการเลือกตั้งก็คือขั้วพรรคฝ่ายค้านที่ถูกเรียกว่าฝ่ายเสรีนิยมจะได้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายรัฐบาล ขณะที่กรรมการการเลือกตั้งแถลงว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ 39 ล้านคนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 52 ล้านคนคิดเป็นร้อยละ 5.22 ถือว่าสูงที่สุดเท่าที่กกต.จัดเลือกตั้งมาเป็นครั้งที่ 7 โดยถ้าเทียบกับปี 2562 มีผู้ใช้สิทธิ์ร้อยละ 74.87 นะคะ โดยกกต.ระบุว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สะท้อนความตั้งใจที่ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมือง และทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มีความหมายค่ะ